ครับผมสวัสดีครับผมเมื่อนี้ครับมาพ่อครับป๋าสออีกคือเก่าครับป๋าสอเต็นท์รถมือสองอำเภอนาเยียนะครับ
ครับผม
อยู่อยู่อาจิบนาเยียกับพ่อแม่นสิพิบูลกับพ่อแม่นมันอยู่ใกล้กันครับ ผมก็เลยอ่าลงรายละเอียดว่าอยู่อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลอืมเอาเอาที่เฮามาหากันง่ายๆมื้อนี้มีรถ
ครับ ครับ
รถที่เขามาใหม่อยู่สองคันเพราะว่าอีกอีกหกคันยังมาบ่ทันถึง แต่ว่าพอดีน้องชายบ่าวศักดิ์ศรีเพิ่นผ่านมาทางนี้ก็เลยอาจับจูดกันซะก่อนเอาสองคันซะก่อนก็ได้มื้อนี้
เอาสองคันก่อนมื้อนี้ครับผม
อ่าคันแรกเป็นกระบะตอนเดียว เขาเอิ้นเอ่อรถตู้แห้ง
รถตู้แห่งคันนี้
อืมเพราะมันเป็นตู้ตู้บรรทุกมาเลยนะตู้บรรทุกมาในตัว
อืม ครับ
ลงเหล่มแล้วว่าเป็นตู้บรรทุก อืมหรือภาษาคนใส่เราก็เอิ้นรถตอนเดียวตู้แห้ง อืม
ครับผม
มันจะมีตู้แห้งกับตู้เปียกแต่อันนี้มันตู้แห้ง
ครับ
ตู้เปียกก็จะไปขนม่อนห้องเย็นม้วนอาหารสดอย่างสิแต่นี่เป็นตู้แห้งคือขนส่งทั่วไปเอาไปเฮ็ดเคอร์ล็อกเคอรี่เอาไปเฮ็ดขนส่ง
โอ้ ได้เบิด
รับงานทั่วไป
ครับผม
อืมอืม
คันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับป๋า
ตัวนี้ป๋าเปิดราคาไว้เก้าหมื่นเก้าพันบาท
โอ้
เป็น
ย
All New D-Max เครื่อง สองจุดห้า
ครับ
ปี สองพันสิบสอง
ครับผม
อืมตัวนี้ดีเซลนะ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล
ครับ
จดทะเบียนปี ห้าห้า อืม
ห้าห้า
อืมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแต่ปีข้อสองก็เป็นปี สองพันสิบสอง ครับผมเป็นเป็นเป็น
สองพันสิบสอง
All New แล้วครับ
ราคาพอถึงแสน
บ่ถึงแสนบ่ถึงแสน
โอ
อ้ ่า
ถือคัก
เอ่อรายละเอียดรถก็คือ เครื่องดี แอร์เย็น ภายในยังดูดีอยู่
ครับผม
คันนี้ภาษีขาด
ครับ
ครับลูกค้าเอาไปโอนต่อภาษีเองคือราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าให้ไปเฮ็ดให้ก็ได้อยู่ก็ก็มีค่าใช้จ่ายตามบิลขนส่งเพิ่นไป
อืม ครับผมก็ตามจริงเนาะครับเนาะ
ครับอืมมาเอามาเบิ่งตัวรถบาน
เบิ่งโตรถนะครับ
ตัวรถตัวรถ
โอ้ เนื้อโตดีตัวทางไหนเนาะครับมาป๋าเนาะเนื้อโตดีแฮง
ครับ เอ่อตอนนี้จะติดเสาไหมฝั่งนู้นไหม
ติดเสาบ่ครับ
เอาฝั่งนู้นกันนะอ่ะดูดูภายนอกกัน
ครับผม
ดูภายนอกอ่ะตู้นี้ก็ใช้งานได้อยู่ครับ
ตู้ใช้งานได้ตามปกติเนาะครับป๋าเนาะ
ใช้งานปกติ ใช้งานปกติล้อเป็นล้อกระทะบรรทุก
อืม ครับผมโอ้
ใส่กับยางพวกยางบรรทุกอะไรนี่ได้เลย
ครับ
ครับ จะใส่ยางธรรมดาก็ทั่วไปก็ได้ครับกับก็เป็นกระทะพามาแล้วบ้านเขาเอิ้นกระทะพา
โอ้ สามารถบรรทุกได้นะครับ ตัวนี้เป็นกระทะพานะครับ
จ้ะอ่าภายในตู้เด้อ
ครับ
ภายในตู้เป็นตู้ใช้งานบรรทุกเออบรรทุกตู้แห้งบรรทุกทั่วไปเออ
โอ้ตู้นี่ ครับ
เป็นงานขนส่งงานเอาไปส่งเคอรี่ส่งแฟตส่งหยังทั่วไปในการซื้อสามารถพร้อมใช้งานเลย
เป็น อืมพอมีดีเนาะครับเนาะตู้ข้างในสภาพดีเลยครับตู้นี่
อืม โอ้ตู้แบบนี้เฮ็ดไม่แพงนะ
ครับ
เฮ็ดไม่เนี่ยหลักหมื่นนะสองหมื่นสามหมื่นนะ
โอ้
แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มักตู้จะเอาไปเปลี่ยนเป็นกระบะทั่วไปก็สามารถเฮ็ดได้
ครับ ได้คือกันบ่ครับปาน
คือเก่าครับเพราะว่ารถบ่ได้ดัดแปลงเพียงแต่ว่ามันเป็นตู้ซื่อๆครับผม
โอ้ นะครับตามทะเบียนบ่ได้ดัดแปลงนะครับ พี่น้องที่ว่าเป็นตู้ซื่อๆป๋าวะ
จ้ะ เออดูดูรอบๆตัวก็ดี
อืม ครับ
ราคาบ่ถึงแสนผมว่ามันโอเคนะสำหรับรถดีแม็กออนิว
เนาะ
ตอนเดียว เป็นรถทำมาหากินเท่าไหร่
ครับ
บ่ถือว่าเลวไหลนะบ่ถือว่าแพงจนเกินไป ครับผม
พอไปพอมาแห้งเนาะ
พอไปพอมา
เอาไปดัดเอาเอาไปใส่กระบะแก้เขาก็ได้ตัวครับนี่
ได้เบิด
อู้ยทั้งในเนื้อโตแบบดีเลยครับพี่น้องครับ
ภายในก็คือยังว่าใช้งานดีบ่เบอะยังก็ยังโอเคอยู่บ่ถึงกับเน่าเละเทะอิหยังประมาณนี้ไงอืม
เนาะ ถือถือถือว่าทั้งในภายในงามแห่งปะ
ได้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 
คุณอะของโซนของโซนอยู่ในสภาพที่ดี
ครับครับ เจ้าของเก่าก็ใส่ดีอยู่เพราะว่าเขาใส่ทำมาหากินว่าแม่นรถแบบรถแต่งซิ่งรถอิหยังอันนี้นะ
ครับ อืม
อืมตัวนี้
คันนี้เป็นรถทำมาหากินอย่างสวย
เก้าหมื่นเก้าพันบาท
พ่อสื่อแห้ง
ติดต่อ ปาซอกะไล่เก่าเบอร์เก่า
ไต่เก่าเบอร์เก่า
เดี๋ยวให้อ้ายให้อ้ายแล้วลง
ครับเดี๋ยวขึ้นให้แบบยาวๆเลย
เบอร์โทรไว้ให้ อืม
แล้วอีกคันหนึ่งนะครับป๋า
อีกคันหนึ่ง
รถยอดนิยมเป็นจังได
แชมแชมตัวนี้แชมพระเอกเลยตัวนี้
แซม แคปเป็นจังไดครับเปิดได้บ่คันนี่
ตัวนี้เป็น Toyota Vigo แชมป์ Prerunner
พีรันเนอร์
smart cab ตัวสูง นี่ตัวตัวยอดนิยมเลยตัวนี้เพราะมันเป็นเครื่อง
อืม
สองพันห้าร้อยซีซี ยอดประหยัด
ครับ
ของโตโยต้าเลยนะ ตัวที่เขานิยมกันจะเป็นแชมป์ยกสูง Prerunner เนี่ยเขาจะนิยมกันบ้านเฮาเพราะมันใช้งานดี
ครับ เปิดราคามาหลายปานใดครับป๋าคันนี้
ตัวนี้ป๋าเปิดไว้ที่ สองแสนสองหมื่น บาท
สองแสนสองหมื่นบาท
สองแสนสองหมื่น บาทนี่เอกสารเล่มชุดโอนครบ อืม
ป๋าจัดให้เลย
อาจารย์ให้เลยเปลี่ยนชื่อให้พร้อม
โอ้ โอ้ครับตัวนี้เพียบพร้อมแม่งเป็นจังไดลักษณะการเคยบรรทุกมาเป็นจังไดครับคันนี้
นอนกระบะสวยงามรถบ่เคยแก่หนักครับผม
โอ้อันนี้เป็นแค่ขี้ดินบ่แม่นสนิมนะครับพี่น้องครับเป็นขี้ดินซื่อๆโอ้บ่เคยบรรทุกเลยเด้อนี่
ขี้ดิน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 ขี้ฝุ่นอืม ตะเข็บกระบะสวยงามรถบ่เคยมีห้อยเจาะใส่ขอกใส่หลังคารถถือว่าเป็นรถใช้งานหน่อยอืมอันนี้ไม่นักไม่แค่แสนแสนกิโลนี่
แต่เก็บว่า อืม ครับ ครับผม
รถปีสองพันสิบสามไม่แสนกิโลนี่ถือว่าใช้งานหน่อย
ครับ
อืมเขาเจ้าของเก่าใช้งานหน่อยตัวนี้โอเคอยู่
โอ้เนื้อโตเป็นจังไดครับป๋าดีเลยเนาะ
สีสันรอบตัวนี้บางครับผมไม่ต้องเอาไปเอ็ดยังดีเลยสีอ่ะคือสำหรับคนที่เอาไปใช้งานนะเอาไปก็ล่าง
ครับ
ใช้งานได้เลยตาล่างให้ก็ได้มือมาซื้อ <laughs> เขาค่าแค่เลย
<laughs> โอ้ไฟไฟนี่ใหม่เบิดเด้นี่ครับไฟนี่บ่บ่บ่ได้เก่ารถมันปีใหม่ๆอยู่เนาะป๋าเนาะ
ดูดีดูดี ครับเป็นยางเป็นหยังก็ยังโอเคอยู่
ครับ
อืมเป็น smart cab พร้อมนะตัวนี้
อ๋อรุ่นนี้ smart cab พร้อม
เป็นเปิด cab ได้ภายในเนื้อตัวสะอาดสะอ้านทั้งภายในและภายนอก
สีเดิมโอ้
สีเดิมโรงงาน
ย สีเดิมโรงงานสะอาดสะอ้านนะครับคันนี้ครับ
จ้า วีโก้
เพิ่งมาเลยเนาะครับรถคันนี้ป๋าครับ
เพิ่งมาในสองมือเปล่าท่านไหนลงขายสำเร็จดอกเพราะว่า
โอ้
บ่ท่านไหนล้างทำความสะอาดบ่ท่านไหนเฮ็ดอีหยังน้ำมันเครื่องก็บ่ท่านไหนเปลี่ยน อืม
ครับนี่
แต่ว่าดีเด้ไม่หน่อยเด้เดี๋ยวมึง
ไม่หน่อยเห็นไหมครับ
ไม่
โอ้นี่ครับเลขไม่
ไม่แสนกิโลแอร์เย็นเจี๊ยบแอร์อืม
ไม่แสนกิโล เนาะเขามานี่
อืม อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้ดีหมด
ของส่วนคนส่วนงดงามนะครับพี่น้องครับ
พร้อมใช้งานเลยทั้งในก็
คุณนะ ก่อนใส่งาม ตัวนี้ตัวท็อปบ่ป๋า
บ่บ่เนาะ อ่าตัวนี้ยังไม่ท็อปแต่เป็นรองท็อปอืม
รองท็อป
ท็อปจะเป็นถุงลมซ้ายขวาอันนี้มีถุงลมแต่คนขับ
อ๋อ ครับ
อืมแต่ก็ถือว่า เป็นรุ่นยอดนิยมอยู่
ครับเป็นรุ่นที่ค้นหากันนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
วีโก้ smart cab
ปิดแนนบ่ โอ้ปิดง่าย
นะ
ปิดง่ายครับปิดเบาๆเอง
รถ จริงง่าย รถเดิมเบิ่งง่ายครับเปิดปิดประตูก็กึบกับโหลดนะ
อ๋อ
อืมเครื่องเข้าก็ดีตัวนี้
ครับ
อืมฟืนไฟ โอเคป๋าเช็คให้บัดทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
เป็นไฟเป็นปัดน้ำฝนเป็น อิหยังล่ะระบบแอร์ระบบน้ำมันเครื่องของเหลวป๋าจัดการให้บัดในราคาสองหมื่นเอ้ยสองแสนสองหมื่นบาท
สองแสนสองหมื่นบาท
อืม
เขาหากันแทบตายรถคันแนวนี้ครับรถไอ้วีโก้รุ่นนี้ครับ
เป็นรุ่นยอดนิยม
ยอดนิยมมีดีปะ
แล้วก็เต้นใหญ่ๆนั่น ลองไปเลาะเบิ่งหลายๆหม่องเปรียบเทียบราคาใส่กันกับของป๋าเลยทำให้แสนกว่าโลนี่นะสภาพยืนทรงงามๆจังซี่นี่เปรียบเทียบราคาใส่กันชั่งน้ำหนักเบิ่งว่าหม่องใดดีหม่องใดแพงหม่องใดถูกอะค่อยตัดสินใจ
ครับ ครับ
อืมถ้าสน
รถสามารถมาลองได้
ลองขับได้เติมน้ำมันไว้ทาแล้ว
ครับผม <laughs> สามารถครับได้ลองได้นะครับ
มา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 เอามีอยู่สองคันนี่แหละครับนำเสนอมือนี้ซะก่อน
ครับผม
เพราะว่ามืออื่นนี่สิมาอีกหกคัน เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีเป็นโพสต์ ลง YouTube ให้แล้วก็ โทษ กดติดตามหรืออีหยังก็ในเบอร์โทรที่เราสิลงไว้ให้นั่นล่ะครับผม
ครับผมเดี๋ยวขึ้นเพจให้ของป๋าให้พี่น้องนำเอ้ยน้องติดต่อเข้ามา
อืม จ้า ขอ ขออนุญาตรับสายโทรศัพท์สักครู่นะครับผมเอาไว้สำนีก่อนครับเฮามาเนี่ย
ครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับป๋า